<laughs> มันเหลือแต่เสาไฟฟ้ากับผมด้วย
ที่ไม่ถูกเสาไฟฟ้า
ถูกอีก
ถูกอีก
ทุกคนวันนั้นเนาะ
ถูก ถูกทุกคนเลยวันนั้น
ถูกทุกคน
ครับ
ครับ
ถูกทุกคนถูกทั้งหมู่บ้าน
ครับเกือบ
ทางยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้มาที่ศาล นะครับ ศาลปู่เจ้า สะเตานะศาลปู่เจ้าสะเตานะครับ ปู่สะเตานะทุกคน ถูกทั้งอำเภอถูกทั้งจังหวัดจริงๆนะครับ ถูกหลายงวดจริงๆงวดที่แล้วก็ยังถูกนะครับมีคนถูกนะครับทุกคน หลังจากที่ได้ออกทีวีไปแล้วนะครับ จนตอนนี้ก็ได้สะทำรั้วกั้นไว้นะครับ ทุกคน ก็เลยมาพา FC นะครับพาลุงยานนะครับมาขอเลขต่องวดอีกนะครับขอเลขนะครับงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 มาดูว่าจะได้ตัวไหนนะไปดูกันครับ นะครับหลังจากที่เรามาถ่ายทำตอนนั้นก็ยังไม่มีรั้วตอนนี้มีรั้วแล้วนะครับ มีรั้ว
ได้เลขอะไรคุยกันด้วย
ไปดูว่าได้เลขตัวไหนนะครับไปดูไปพร้อมๆกันครับ
แต่ก็ตามสัญญาทำรั้วให้เนาะค่ะ
ครับทำรั้วให้ก็ทำแล้วนี่เก
เอือยังไม่
อบเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
นั่นแหละ
ทั้งหมู่บ้านนี่ละ
ไงคะต้องจ้างมาไหมคะ
ก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ก็เขาแบบว่าเขานับถือก็มาช่วยกันทำ
นะคะในหมู่บ้าน
เขา
อืม
กินบ้างเนี่ยเนาะธรรมดา
ค่ะ
โอ้ก็มาช่วยกัน
ก็คือลงแรงช่วยกันนะคะ
นั่นแหละลงแรงบางทีก็ย่างหมูให้
หรือว่าเขามีโชคด้วยไหมเขามีโชคด้วยไหม
นะ เขามีบางคนเขาก็มีบางคนเขาก็ไม่ค่อยเล่นก็
อ๋อ
ส่วนมากก็ คนที่เล่นเนี่ยถูกกับนั้นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละย่างหมูตรงนั้นแหละ
ย่างหมูเลย
ย่างหมูตรงนั้นน่ะ
อย่าไปติดนั้นเลยติดนะ
สี
มันเปื้อน
ติดสี
ปู่ตาสัตว์เต่าโอ้โหงวดที่แล้วตัวไหนนะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วลุงจับได้ตัวไหนนะลุงนะ
นี่จุด
ลุงจุดธูป
จุดธูปได้
มาก็ ขนาดนี้เลย
จุดธูปได้
6 6 7 2เนาะ
2 2 6 7เนาะ
อ๋อ6 7 เราไป
โอ
วันนั้น
กลับหัว 6 กับ
้เต็มเต็ม 6กับ9
9 อ๋อ
เออ
กลับหัว
6 7 6
นั่นแหละ
ก็
เป็น9เนาะ
อย่างนี้จะหกเป็นเก้าอะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
จ้า
เออ
6เป็น9 9เป็น6เนาะลุงเนาะ
น้องมาดูก็
แต่ตอนที่วันที่หนึ่งออกวันที่หนึ่ง
ถูก 30 บาท 150 คนละ
ออกวันที่หนึ่งจุดทางนี้
50 บาทเกลียว
เกลียวกระ
เมิดบ้านอีกแล้วเมิดบ้านอีกแล้ว
บาทเนี่ยเนาะ
จุดได้
เนาะ
ครับ
ดัง
6กับ9มันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
งวดก่อนมันออก09ได้ 490
นั่นแหละ นั่นแหละ
งวดที่ผ่านมาก็ได้อันนี้เนาะ
นั่นแหละรั้วนะ
ไม่ถูกเลย
ลุงบ้าน
เสารั้ว
ถูกทั้ง
แต่เขารู้จัก กลับซื้อ
จ้ะกลับหัวกลับหาง
ถ้าไม่รู้จักกลับซื้อก็
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
ค่ะ แสดงว่า
ลุงยาน
กันนะคะ
เดี๋ยววันนี้มาจุดขออีกเนาะลุงเนาะ
ครับ
วันนี้มาจุดขอ
ลูกเขยชาวประเทศอะไรนะคะ
เบลเยียมบ่
เบลเยียม
อ๋อตอนนี้
มีลูกเคยประเทศวิวใหญ่
หลายปีแล้วบ่ลุง
หายปวดเอวแล้ว
หายแล้วทำงานว่ะ
อ๋อแล้วลุงมีโชคด้วยใช่ไหมงวดก่อน
จากที่
ไหน
มีโชคใช่ไหมงวดก่อน
ลุงได้ไหมคะเนี่ย กลับหัวกลับหาเอา ที่ลุงจุดธูปได้
โทรมา
ที่ลุงจุดธูปได้น่ะ
เขา ถูกอยู่มั้ง
ครับ
ได้อยู่
เขา
แล้ว
เนาะลุง
ถูก
วันนี้ลุงมาทำอะไรคะมาขออีกใช่ไหมคะ
ได้เนาะ
เออมาขออีกนี่
มาขอ
ค่ะค่ะเดี๋ยว
อันนี้
เตรียมพร้อม
เราไปขอกันนะคะ
ให้ลุง เสียงจับ
คุณผู้ชมนะครับถูกทั้งหมู่บ้านถูกทั้งอำเภออีกแล้วนะครับ
เขามาจุดเขาก็เอาไป
ตรงนี้นะครับ
ขนาดที่ขายเอาให้เขาเอาไว้ให้เขาจุดอยู่ดีนะ
ศาลสะเต่าศาลสะเต่านะครับที่นี่นะครับ
หายทุกวันวันนั้น
ที่ข่าวโด่งดังออกทีวีเข้าไปนะครับ
ดังส่งสีเพลง
งวดที่แล้วก็
ไปเช็ค
เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ
พี่ยืมเป็น background หน่อย
สั่น
สาธุสาธุ
อะไรเขาห้วยบอก
ขอหวยตายาย
ขอเลขขอเลข
ขอเลข
ขอเลย
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภ ตายาย
ขอให้ตายายดลบันดาลมาให้ตรงๆ
สะเตา ให้มาตรงๆเลยตายาย
ให้ถูกทั้งจังหวัดเด้องวดนี้
ให้ถูกทางหมู่บ้านนี้ก็
ให้ถูกทั้งจังหวัดเลยงวดที่แล้วถูกอำเภอ
ไหนก็นี่เรืออนุ วาย เรียกคนเจ้าส้ม
ตรังเตียดจับเปียดตัวใบตัว
นั่นแหละตายายทั้งหลายไม่กัด
ตรงตายายตองให้
มีเนี่ยดื้อเนี่ยเอานี่อ้อยอันนี้สนะเจ้าพลอย อ้อยมาที่อ้อย
จุยเนี่ยเธอซีโรซีเรา
นู่น จำชุมเรียบดื้อจำโมนะ ยายเมาตา
ต รัง
เยียง
เอายายเมาตายาง
นะฮะ
ชื่อสารตายาย
ตายายที่มาจากฝั่งนู้นมาอยู่นี่
อ๋อ
นี่ก็เอาตายเปียชุบโยงยงโอเคนะ
ตรา
นี่จอย โดดเต้า ตายายเอ้ย หาอยู่ดนบันดาลโมจำเนื้ออ้อยเจ้า
คนเจ้า
ไว้ระบือ
มีชั่วโมง
มัวโมใจหายนี่ตึกพักก็เมียนนี่
เปิดแล้วเหรอ
นะ ยาย
จุ้มจุ้มกันหน่อยเด้อจุ้ม
ทุกคนดูทำอะไรนะครับ ลุ้นเลขด้วยครับ นี่ลุ้นเลขกัน
เออ ตายเลย โอ้ย หมู่ตรองตรอง បើអោយតែបកោះទៅណាបានមួយ មកតែឈិតឈិត
ไปตู้เลยนะลุง
นาย បើจิตจิตมวยให้ห้าครั้งแล้วนะเนี่ย
ถูกอีกรางวัล
อ๋อ จัดมวยมาห้าครั้งแล้ว ถ้ามาจริงๆ นี่จะเป็นหก ครั้งต่อไปเป็นหกครั้ง
ก็นี่ไงมาแล้วตัวลุง
นั่นแหละ
เลข 6 มาแล้ว
6 มาแล้ว
เป็นหกครั้ง
แต่ 6 เป็น 9 เลยเนาะ
ไป
แสดงว่าลุงเก่งเนาะลุง
โอ้ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย สมัยนั้น
แป๊บนึงนะ
โอ้โห
ศาลตายายสระเต่า ให้โชค 696
เลขสวยมากเลย
696 โอ้
696
ตัวเดียวกันหมดเลยเนาะ ถ้าซื้อ 66 ก็ได้ 99 ก็ได้นะลุง
นั่นแหละ
ไม่ 699 ไม่เป็นปริศนา เก้าก็คือ 9 หกก็คือตัวมาสองตัวนี้ไม่ต้องไป หกเป็นเก้า ไม่ต้องเก้าเป็นหกเลย
โอ้โห เป็นอาลุง
ได้แล้ว
ได้แล้วลุง เลขอะไรลุง ดังเลย ดังเลยจ้ะ
อ้าว 696
ไม่ต้อง คือกลับให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องกลับหัว
ไม่ต้องหัว เลขตัวไหนตัวนั้นเลย
แล้วแต่ แล้วจะเก้าเป็นเก้า
ถ้าชอบเบิ้ล 99 66 แค่นั้นจบ
นั่นแหละ
แต่ชอบเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังได้
นั่นแหละ
นะครับ
เป็นเลขสวยนะลุงเนาะ
ครับ
ไม่มีปริศนา ไม่มี
ใช่ โอ้ เลขสวย
กลับเลย
6
หกก็คือหก เก้าก็เป็นเก้า
เลขปู่เจ้าสระเต่านะครับ ลุงบอกว่าไม่ถูกแต่เสารั้วนะครับ ไม่ถูกเสาไฟฟ้านะครับ
งวดที่แล้วไม่
งวดที่แล้ว
ตายาย
วันนี้เรามาขอตรงปู่ที่เป็นเจ้าที่จริงๆ คือสระเต่านะครับ ตัวนี้คือตายายนะครับ ทุกคนนะครับ ตายายนะ เนี่ย ศาลปู่เจ้าสระเต่าทุกคนนะครับ
696 เก้าเป็นเก้า หกเป็นหกเลยนะ ไม่ต้องไปกลับกันมัน
ตาเต่าเล่น แล้วก็ถ้าร้อนก็ลงเล่นได้เลย
เตรียมน้ำไว้
นั่นแหละ ศาลปู่เจ้าสระเต่า
ศาลปู่เจ้า
696 ศาลปู่เจ้าสระเต่าเนาะ
ตัวเดียว
ไม่ต้องเก้าเป็นหก ไม่ต้องหกเป็นเก้า ให้มัน
ทุกคน
มาเซ่นไหว้
ก็เลยมา
ให้หายเร็ว
อ๋อ แล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
ๆ ดีขึ้นแล้ว ทำงานได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้ววันนั้นที่ว่ามาถวายหัวหมูนี่ จุดธูปได้เลขอะไรนะคะวันนั้น
จุดธูปได้
คุณผู้ชมนี่ก็ทำรั้วแล้วนะครับ ทำรั้วกั้นนะครับ อย่างดีเลย ล้อมรั้ว ปู่ศาลสระเต่าก็ถือว่า เป็นศาลเล็กๆ แต่ก็ทำรั้วให้ท่านแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำนะครับ ดูด้านหลัง ปู่ศาลสระเต่านะครับ
ช่วยกันก็ยังไม่แล้วเสร็จแต่ก็คือได้มาตามสัญญา
ตายายเด้อลูกหลานมาขอพรแล้วก็คอย มาขออนุญาตถ่ายทำก็ให้ลูกหลานปังปังเฮงปังปังเด้อสาธุสาธุ
ครับได้แล้วที่ได้โชคมา
เดี๋ยวก่อนจบคุณดูเลขนิดนึงนะครับ
ก็ทำให้เสร็จแหละ เสาร์นี้ก็เสาร์อาทิตย์นี้จะทำให้เสร็จ
นี่ก็มีนมมี น้ำมาถวายปู่เด้อจ้ะ
ก็หลังจากที่ได้บนบาน
โอ้วันเสาร์นี้ก็เต็มนะ
ได้มาช่วยบ้างไหมคะคุณลุง
ผมมาดูประจำ
มาดูประจำ
มาดูประจำเหมือนกัน
หรือว่ามาขอโชค
มาดูเลข
มาทั้งหมดแล้ว
ทั้งดูเลขทั้งมาช่วย
มาดูทำงานบ้างมา
ดูเลขก็
ดูเลขบ้าง
มาช่วยกัน
ช่วยกันทำมาหากิน
ยังไม่เสร็จตรงนี้
ที่ชาวบ้านนะคะมีโชคนะคะหลังจากออกข่าวไปแล้วนะคะ ก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันทำรั้วนะคะให้ศาลปู่เจ้าสระเต่านะคะก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาช่วยกันช่วงเสาร์
ครับ ก็ตอนนี้ก็ รั้วก็ทำแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปเรามาขอพรขอโชคลาภก็ง่ายเพราะ
ลุงมาต่อ
ลุง